มายังวะ
มาแล้วเนี่ย
กูเทสมา พัดลมไข่นะปุ๊บปับปุ๊บปับ
ไม่ใช่พัดลมโก้
พัดลมแจ๊บ
พัดลมกู
เวลาแจ๊บถ้าร้อนให้อภัยได้ไม่เป็นไร
กูก็ร้อน
ไม่ให้อภัย
<laughs> ให้อภัยสิ
ถ้าร้อนให้อภัย
มาดิ
ปั่นไฟปั่นไฟ
กูไม่เข้าใจเลยกูเล่นกี่ทีกี่ทีไอ้แมงมุมก็แม่งจับกูตลอดเลย
อย่างนั้นเลย อ๋อ
เรามันน่าโดนไง
เป็นหัวตี้ปะวะเกี่ยวว่าหัวตี้แม่งโดนจับตลอด
ไม่เกี่ยว มันแรนดอม
กูเข้าใจเลย
เฮ้ยด่านของไอ้ตัวอ้วก หาที่จู
เอากูยากบอกเลยด่านนี้ เนี่ยเป็นไง perfect shot
ฟ้องกลัวโกด
ใช่ ใช่
ว้ากูว่าแล้ว
โอ้โหทีเดียวล้ม
โอ้กู
เฮ้ยอาร์โนโฟเฟีย
ว่าใช่
โฮลี่ชีต กูว่าทำไมมันแปลก
ๆอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสงใจอยู่นิดๆแต่ดูเธอช่างใช้มือ เสียบกูเลย
ไปยัง
ยัง เสร็จ
หัวก้อยต้องเสียงกันเย่เย่เย่
ไม่ได้ช่วยเลยเดี๋ยวกูปั้นอยู่
ไอ้กูอุ้มนะ
มันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไอ้เนี่ยแท่นหินนะแท่นหินบูชาไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
มันเจอกูมันเจอกู
โอเคผมโอ้ยมันมีเทือกเครื่องแรงมันมีเทือกเครื่องแรง ผมมีบอลโลตาม
เอาเลยเอาเลยไหมอยู่ไหม
อ้าว
นี่
ไอ้มิ้นเร็ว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 
มันมองกูมันมองกู
เออมองไปตามองตาสายตากระจกมองกัน
สายตาก็ต้องมองกัน
เชอะ
ทองชนกัน
พี่ปั่นพี่ปั่น
ไม่ใช่นะแปลกๆนะ แปลกๆนะท้องชนละ
ยับ90แล้ว
เนี่ยถ้ามีตาดำมาน่าจะรู้เลยมันอยู่ไหน
มันอยู่เครื่องที่เราปั่นมันไปชุบเครื่องไปชุบเครื่อง มันหากูไม่เจอไปหากูไม่เจอ
อ้าวเฮ้ยมัน stealth มัน stealth ระวัง
เออมันเจออยู่มันยืน
จะมองไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้ว
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไปก่อนแล้ว
กูไปซ่อมอีกเครื่องฟ้องไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
นี่มาเครื่องเดิมนี่มาเครื่องเดิม
เฮ้ยมันมองกูอ่ะมันจ้องมองกูอ่ะมันบอกว่า
มันบอกว่าชะตามึงขาดแล้วโอ้ไม่วะโมชีเดลู
ล้มแน่นอนล้มแน่นอนไม่วันใช่ไหม
โอ้ยยิ้ม
แตกถ้าแตกจะยิ้มจ่าย
เรียบร้อย
ไม่คือกูจะสตันมันไง
แตก
ไม่ต้องพูด
แตก
เฮ้ยมันไม่ให้ใครปั่นอยู่มันเห็นนั่นน่ะมันเห็นนั่นน่ะ
กูหนีกูหนีกูหนี
มันไปหามึงแคปไม่ไปว่ะเฮ้ยมันไปข้างหลังไปเลยมันไปเลย
ฟ้องโทษไปแล้ว
แจ๊บได้แจ๊บได้
เจ็บเจ็บ
ช่วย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 
ใช่ใช่
ช่วยแล้วช่วยแล้วมันกลับมามันกลับมามันกลับมาไอ้มิน
ฟ้องปั่นต่อ
กูมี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 
ฟ้องปั่นต่อ
มีแล้ว
โอ้ยมันเอา
แจ๊บแจ๊บมันเอามึงมันเอามึงมันเอามึง
มันเอากูมันเอากูมันเอากูมันวิ่งไวมากมันวิ่งไวมาก
มันวิ่งไวมากเอ้าปั่นอยู่
ปันอยู่ปันอยู่
กูล้มไม้รัวๆกูล้มไม้รัวๆ
เออ ลมไม้รัวๆเลยเฮ้ยมีคนเปย์ไม้แม่
กูล้มไม้รัวๆ
ช่วยด้วย
ฝั่ง
ไอ้เหี้ยแจ๊บไอ้เหี้ยไม้หมดแมป
ฟ้องกลับไปที่เดิม
กูล้มไม้รัวๆกูล้มไม้รัวๆ
แจ๊บหมดแมปไอ้
ช่วยด้วย
กูล้มไม้
ช่วยด้วยไอ้แจ๊บเปย์ไม้
กูล้มไม้รัว
โอ้ไอ้ฟ้องทำไว้ตั้งเยอะไอ้สัตว์ดูดิเครื่องหมด
เหลือเท่าไหร่
เหลือ30-40 เปอร์
ได้อยู่ได้อยู่
มันเอาทืบเครื่องแรงมา
ๆมันเตี้ยว
มันเตี้ยวมันเตี้ยว
มันไปทางที่คนปั่นอยู่สองคนน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอา perk ไอ้นั่นมาดิ perk
ไปแล้ว
ปั่นมากกว่า
บาร์บีคิว บาร์บีคิวมินฮิว
ฟ้องไปหานายแล้ว
ใช่ใช่แอบอยู่
ฟ้อง
ไม่ไหวแล้ว
อย่าฟ้องต้องวิ่งฟ้องต้องวิ่งแล้วแหละไม่งั้นมันจะ stealth ใส่
กูก็ตามองตานะ
เออตามองตา
อย่าจ้องนานได้ไหม
<laughs>
จับเครื่องนี้จับเครื่องนี้ไปไหนไอ้เวน
ใจเย็นดิไปดูโทเทม
มึงดูสายตาด้วยนะไอ้เหี้ยกูดูตาด้วยมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จริงไหมเนี่ยมาจริงไหมเนี่ยมาจริงมาจริงหรือหลอกเนี่ย
มาหากูเนี่ย
เออปั่นอยู่กลับมาปั่น
วาย โกเฟสพูดน้อยน่ารัก
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
อีกนะไอ้สัตว์
40 50
แจ๊บ
กูวิ่งฉี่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 
ฉี่เหี้ยโดนกู
มึงอยู่ไหนเนี่ยแจ๊บแจ๊บกูหิวให้
โอ้ยเหี้ยแม่งมันฟันไวนี่หว่ากูลืม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดื้อ
กูเพจสองเพจสองเพจสอง
80
อือหืออือหืออือหือ
ทำไมมันวิ่งไวอะวะ
โอ้ยเฮียโกเฟสวิ่งไหวอยู่แล้วตัวมัน
เพราะมันคือ Ghostface
มีรอบนะ
ไปทางขวาบ้านใหญ่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปทางเครื่องเสร็จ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  พีมได้พีมได้พีมได้มึงสวนกระแสมันแล้วมาเลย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 
เออผมมี
มีอะไร
ไม่มีอะ
เฮ้ย
มาฮิวข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมัน stealth เฮ
พิมโดนไอพิมโดนไอพิมโดน
ไอ้มินโดนไอ้มินโดน
เสื้อเขียวรถไป
มันมี
ไหนวะโอ้โหมันโดนไอ้เหี้ยมันเตียวมันเตียวมันเตียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันบอกกูเฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๊เป๋ไม้หมดแล้วครับจังหวะนี้
เสื้อเขียว
ไม่รู้จะเล่นยังไง
หิวไหมเสื้อเขียว
จอดแล้วจะจอดแล้ว
ปีเตอร์ ปีเตอร์
เสื้อเขียวจอดดิ
ปีเตอร์ไอ้เป็ด
เฮ้ยฝั่งนี้มีไม้นะ
เออ1,000 คะแนน1,000 คะแนนมา
พีเปไม้
เออกูเปไม้แล้วจังหวะเนี้ยไอ้สัตว์มา
ไก่จอมัน
ปันไอ้เหี้ยปันไอ้สัตว์ปัน
ตัวไก่จอมัน
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
อะไรฟ้องอะไรฟ้อง
เก่ง
มันสเตลฟ้องมันสเตลฟ้องมันสเตลมันมอง
ทำไงทำไง
มันจ้องมึงว่ะฟ้องมันจ้องมึงมันบอกว่า
จ้าเอ๋สวัสดีครับฟ้องไป ไอ้ฟ้องน่ารักสดๆไอ้เป็ด
อ้าวเฮ้ยกูได้เทมพิเศษกูได้เทมพิเศษกูได้เทมพิเศษจะไปทางไหนวะ
ลืมไปว่า
มองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
แล้วไม่มีทุกเครื่องไว้ไอ้สัตว์ไอ้ทุกเครื่องแรง
แต่มันหมดไปแล้วมันใช้ไปแล้ว มันไล่ฟ้องแล้วมันไล่ฟ้องแล้ว
ฟองจะหมดแล้วอย่าโดนนะ
โอ้จะนิดเดียวจะหมดอยู่แล้วแม่งเจอมันหลอก
เพื่อนอยู่ไหน
เข้าเฟสสองเข้าเฟสสอง
เฮ้ยมาลงหิวก่อนนะลงหิวก่อนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยตรงนี้มีไม้นึกว่าไม่เล่นไม้วะไม่เข้าใจเลยฮะ
เร็วเร็วเดี๋ยว จะไปช่วยพลทหารแล้ว
มองแรงว่ะว่ามองแรงมองแรงอยู่ มองแรงมองแรงมากมองแรงมาก
กูไปช่วยฟ้อง
มา
มันทึบเครื่องแรงมันทึบเครื่องแรงใครก็ได้ไปปั่นไปปั่นไปปั่นให้หายไปปั่นไป
ต้องมีคนรับกูว่ะกูเฟสสองแล้วใครยังไม่เคยโดนแขวน
จ้องมันจ้องมันจ้อง
ยังไม่เคยโดนเลยฟ้อง
เอ้ยพันแต้มว่ะแต้ม
พันปะอยู่หรือวะ
ฟ้องมาฟ้องมาหิวหิวเลยหิวเลย หิวเลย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 
ไม้มีไม้
มันเห็นกู มันเห็นกูมันเห็นกู
เออ เลยไปก่อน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 
ก้าวหลังช้าก้าวหลังช้า
กี่เฟสแล้วกี่เฟสสองเฟสมาตายเลยไปแล้วรอบนั้นนะ
เออตาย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 
โชคดีโชคดี
คืออะไรวะโชคดี ไอ้เหี้ยไม้หายหมดแมปเลย
แถวนี้มีอยู่
เอ้ยปึ๊บเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่
ให้จักริดไปเล่นเนี่ยจักริดจะไม่โดนแขวนนะ
1,000 แต้มไม่สัตว์ไม่1,000 แต้มว่ะ
มันมีคนเปย์ไม้มันไม่ใช่ของผมเลย
เทหน่อยเทหน่อยเทหน่อย
เครื่องพัง
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วย
มันเล่นยาก
ด้วย
เฮ้ยตรงข้างหน้าเรามีไม้หมดเลยนะตรงเนี้ยมีไม้อยู่
มีไม้ ไอ้มีนแตกแล้วไอ้มีนไปสวรรค์แล้วอะ
ไอ้ไม่กูให้เพื่อนได้เล่นไง
ไปหวันแล้ว
ทำไมกูต้องเป็นคนตาย
เออ
มันมาแน่นอนอะจะต้องปั่นสู้อะ
มันห่วง
เอาแค่ว่ามันจะจ้องใครนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วมา เอ้ยชี้หน้ามาหนึ่งทีมา
มาทุกเครื่องมาทุกเครื่อง โอ้โหพังเลยพี่
เอ้า โอ้โหกูโดนมองอย่างเงี้ย
วะผ่านหน้า
เด้อของเด้อ
ฟองแต้มน้อยมาก
กูมาซ่อมเครื่องแล้วกูมาซ่อมเครื่องแล้ว
โอ้ย เซ็งว่ะกูตายกูตายกูตายโอ้โหย่อด้วยนะไอ้หน้าหี
เอา
ไอ้แสบตา แสบตาไม่นะไปแล้ว
โอ้ย
ทีมาไล่มึงต่อ
โดนมองวะเซ็งวะ
มองหลังมองหลังหน่อย
กลัวอะไรอ่ะ ว้าย
จ้อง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 มอง จ้องมันจ้องมันจะเอา เอ้ย
โอ้ย เอ้ย ปีเตอร์ปีเตอร์
หันหลัง
เจ้าหลุมเจ้าหลุม
เออไป เจ๊ ไม่มีไม้ไม่มีไม้เรียบร้อย
จังหวะเฮ้ยจังหวะนี้ ยังไงยังไงยังไงครับยังไง เอาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิได้ยากอีไม่ถึง อุ้มแจ๊บหาหลุมแจ๊บหาหลุม
โอ้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเปรตแรกไอ้เปรต
อ๋อเหรอ ไอ้แจ๊บจะไปใกล้มันมีไอ้นั่นมันมีบาร์บีคิว เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ทันไหม เห็นบอกว่าเห็นแน่
ไม่น่าละอ้าวเฮ้ยแจ๊บกูเจอไม้ว่ะแจ๊บอุ้มกูเลยทิ้งกูเลย แจ๊บอุ้มกูได้ทิ้งกูเลยนะโอเค
มันรู้มันเห็นไอ้เหี้ยไม่เนียน
ต้องวัดกับสถานการณ์แล้วล่ะ
ไม่เนียน
แจ๊บ
ทีมดวงมาทีมดวงขอดวง
เอ้ย
4% 4%
เอ้ย
4% 4% มีไหมไม่มี
แจ๊บขอดวงนี่ขอดวงนี่แจ๊บขอดวง
ไม่ได้ไม่ได้โอเคสอง
อ๋อดูไม่ได้
ทำไมต่อยตัน
ไม่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันอย่างนี้
กูกด spacebar รัวๆเมื่อกี้เนี่ย
กูก็กดรัวๆไม่ได้
อืม
รอบนี้คะแนนปั่นกู 8,000 เลยแค่แต่คะแนนความกล้าหาญไม่มีเลย จะกล้ายังไงกูโดนจ้องตลอดเลย